อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ ยี่สิบห้า คุณค่าของวิชาระดับ A มินาโตะรู้สึกดีใจจริงๆที่เขาโยนคาถาลมดาวกระจายวงจักรออกไปแบบนั้น ถ้าเขาไม่ทำอย่างนั้น เขาคงจะได้รับบาดเจ็บสาหัสเป็นแน่ พี่มินาโตะพี่โยนวิชานั้นเหรอ เรียวจำได้ว่าในมังงะต้นฉบับ นารูโตะต้องเคลือบคาถาลมดาวกระจายวงจักรด้วยจักระธรรมชาติถึงจะควบคุมมันได้ แต่มินาโตะกลับทำได้โดยตรงใช่ อันที่จริงแล้วตอนที่พัฒนามันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ฉันไม่สามารถโยนมันออกไปได้ และถ้าต้องถือมันเอาไว้เพื่อใช้โจมตีเป้าหมายมันจะทำร้ายแขนของตัวเองด้วย ฉันจึงต้องปล่อยจักระเพิ่มเติมเข้าไปเพื่อให้สามารถโยนมันได้และคงสภาพมันไว้ด้วย เมื่อได้ยินคำพูดของมินาโตะเรียวก็รู้สึกทึ่งในตัวของเขาเป็นอย่างมาก แม้แต่นารูโตะก็ไม่สามารถโยนมันออกไปได้ ถ้าไม่ได้เคลือบมันด้วยจักระธรรมชาติ แล้วจักระธรรมชาติยังช่วยคงสภาพให้คาถาลมดาวกระจายวงจักร และเพิ่มพลังทำลายล้างให้กับมันด้วย แต่มินาโตะกลับสามารถโยนคาถาลมดาวกระจายวงจักรออกไปได้ โดยไม่ได้ใช้จักระธรรมชาติแม้แต่น้อย เรียวทำไมผลของวิชานี้ถึงได้ดูเหมือนพิษของพวกนินจาซึนะเลย มินาโตะไม่มีเนตรวงแหวนเหมือนกับเรียว จึงทำให้เขาไม่สามารถมองไม่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายในคาถาลมดาวกระจายวงจักรได้ ที่มินาโตะในคาถาลมดาวกระจายวงจักรมีใบมีดคุณสมบัติจักรธาตุลมขนาดเล็กอยู่มากมาย เมื่อการโจมตีเกิดขึ้นใบมีดคุณสมบัติจักรธาตุลมจะกระจายไปทั่วร่างกายของคู่ต่อสู้ถึงระดับเซลล์ ยาพิษหลายชนิดมีรูปแบบนี้เหมือนกัน มินาโตะพยักหน้าเมื่อได้ยินคำอธิบายของเรียวตอนนี้เขาเข้าใจหลักการของวิชานี้มากขึ้นกว่าเดิม เรียวนายบอกว่ากระสุนวงจักรแบบใหม่มันดูเหมือนกับดาวกระจายใช่ไหม เรียวไม่ได้ตอบอะไรเพราะเขาไม่รู้จะอธิบายยังไง ดังนั้นเขาจึงถามกลับออกมาเพื่อเปลี่ยนความสนใจของมินาโตะ พี่มินาโตะใครเป็นคนตั้งชื่อวิชากระสุนวงจักรเหรอ อาจารย์ของพี่เอง อาจารย์จิรายะนะ งั้นพวกเราก็กลับไปสนามฝึกที่สามกันเถอะครับ เรียวไม่ได้พูดอะไรอีก เขารู้เกี่ยวกับเซนในการตั้งชื่อของมินาโตะดีอยู่แล้ว ดังนั้นเขาจึงชวนมินาโตะกลับไปหาคุชินะเพื่อขอความเห็นกับเธอ มินาโตะก็เห็นด้วยที่จะบอกคุชินะเกี่ยวกับวิชาใหม่นี้ จากนั้นมินาโตะก็ใช้เทพสายฟ้าเหินกลับไปที่สนามฝึกที่สามพร้อมกับเรียว เมื่อมาถึงสนามฝึกที่สามแล้วเรียวก็ไปคุยกับคุชินะเกี่ยวกับชื่อวิชาใหม่ของมินาโตะ หลังจากฟังเรียวจบแล้วเธอก็มองมินาโตะอย่างขมขื่น เพราะเธอก็รู้เรื่องเกี่ยวกับการเซ็นการตั้งชื่อของเขาเช่นกัน ดังนั้นเธอจึงพูดชื่อที่เธอชอบออกมา และตอกตะปูไม่ให้มินาโตะพูดอะไรออกอีก คาถาลมดาวกระจายวงจักร เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการสำเร็จของวิชาใหม่ มินาโตะจึงพาทั้งสามออกไปกินบาร์บีคิวอีกครั้ง ในขณะเดียวกันณห้องทำงานของโฮคาเงะ โฮคาเงะรุ่นที่สามมองไปยังหลุมขนาดใหญ่ในป่าแห่งความตายด้วยความรู้สึกวิตกกังวล พวกหน่วยลับได้ยืนยันแล้วว่าไม่มีใครแทรกซึมเข้ามาในหมู่บ้านโคโนฮะเลย และยามที่เฝ้าทางเข้าป่าแห่งความตาย ยังบอกว่าไม่มีใครเข้าหรือออกจากป่าแห่งความตายเลย รายงานต่างๆทำให้บรรยากาศในสำนักงานโฮคาเงะเริ่มตึงเครียดมากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากไม่มีใครรู้ว่าเกิดการระเบิดครั้งใหญ่เช่นนี้ได้อย่างไร หลุมนี้มันเหมือนกับถูกบอลสัตว์หางโจมตีเข้าใส่ รุ่นที่สามยืนสูบไปอย่างจนปัญญาไม่รู้ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร หนึ่งสัปดาห์ต่อมาในสนามศึกที่สาม คาคาชิในที่สุดก็สามารถใช้กระสุนวงจักรได้และมินาโตะก็พัฒนาเทพสายฟ้าเหินต่อ ในขณะเดียวกันเรียวก็ฝึกฝนวิชาผนึกจากคุชินะ ในที่สุดคุชินะก็ตระหนักถึงความสุขที่ได้เป็นครู เธอรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากที่ได้สอนวิชาให้กับเรียว วิชาผนึกของตระกูลอุซึมากินั้นมีหลากหลายและซับซ้อน เรียวฟังคุชินะอธิบายเกี่ยวกับวิชาผนึกของตระกูลอุซึมากิเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ คุชินะ พักก่อนได้ไหมฉันมีเรื่องบางอย่างอยากคุยกับเรียว เรียวรู้สึกประหลาดใจที่มินาโตะมีเรื่องอยากคุยกับเขา เพราะตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมามินาโตะได้ศึกษาเทพสายฟ้าเหินตลอดเวลา แต่ตอนนี้เขากลับมีเรื่องจะคุยกับเขาและมันคงจะเป็นเรื่องสำคัญมาก เรียวพี่ต้องการให้พวกเรามอบวิชากระสุนวงจักรไว้ให้กับหมู่บ้านโคโนฮะ วิชานี้พี่พัฒนามันขึ้นมาไม่ใช่เหรอ มันเกี่ยวอะไรกับผม มินาโตะส่ายศีรษะแล้วพูดออกมาว่า เรียววิชานี้พวกเราได้พัฒนามันขึ้นมาด้วยกัน พี่คิดว่ามันต้องใช้เวลาอย่างน้อยครึ่งปีถึงจะฝึกสำเร็จ แต่พี่ได้พบกับนายจึงทำให้สำเร็จเร็วกว่ากำหนด อีกทั้งยังสามารถพัฒนามันไปอีกขั้นหนึ่งได้เพียงไม่กี่สัปดาห์ และทั้งหมดต้องขอบคุณเธอ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าวิชานี้ไม่ใช่ของฉันเพียงคนเดียว มินาโตะพูดออกมาตรงๆเรียวเพียงแค่ต้องการใช้กระสุนวงจักรเพียงเท่านั้น แต่เขาไม่คิดเลยว่ามินาโตะกับนับเขาเป็นหนึ่งในผู้พัฒนาวิชาด้วย พี่มินาโตะ ผมเห็นด้วยผมก็อยากไปกับพี่เพื่อมอบวิชาพันปักษาให้กับหมู่บ้านเหมือนกัน ทัศนคติของเรียวทำให้มินาโตะมีความสุขจริงๆ มินาโตะรักหมู่บ้านโคโนฮะมาก และรุ่นที่สามก็บอกว่าเขามีเจตจำนงแห่งไฟอันแรงกล้า เรียวไม่เพียงแต่ตกลงที่จะมอบวิชากระสุนวงจักรให้กับหมู่บ้านเท่านั้น แต่เขายังเพิ่มวิชาพันปักษาเข้าไปด้วย ซึ่งมันเป็นวิชานินจาระดับ เอ ที่เขาได้พัฒนามันขึ้นมาด้วยตัวเอง เมื่อเรียวพูดแบบนั้นมินาโตะก็มีความสุขมากขึ้น แล้วพี่มินาโตะจะมอบคาถาลมดาวกระจายวงจักรด้วยไหม แน่นอนว่าไม่ฉันจะส่งแค่กระสุนวงจักรขั้นพื้นฐาน นอกจากนั้นเธอควรส่งเฉพาะวิชาพันปักษาแบบพื้นฐานเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องส่งเทคนิคแบบอื่นๆที่ได้รับการพัฒนาต่อยอดอีก เรียวชอบที่มินาโตะให้ทำแบบนี้ เพราะสำหรับเขาแล้วการมอบสองวิชานี้ให้หมู่บ้านมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ยิ่งไปกว่านั้นเขามีความคิดที่จะมอบวิชาพันปักษาเพื่อแลกกับบางสิ่งบางอย่าง เพื่อความปลอดภัยของตระกูลยามานากะ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็มาถึงสำนักงานของโฮคาเงะ เมื่อมาถึงสำนักงานแล้วทั้งสองคนก็เห็นรุ่นที่สามยืนสูบไปของเขาแบบสบายๆเหมือนเคย โอ้มินาโตะเรียวมีอะไรหรือเปล่า ท่านโฮคาเงะผมกับเรียวมีสองวิชาที่พัฒนาขึ้นมาเองอยากจะมอบมันให้กับหมู่บ้าน แล้ววิชาทั้งสองก็เป็นวิชาระดับ เอ วิชาระดับ เอ รุ่นที่สามขมวดคิ้วจากนั้นก็ยิ้มออกมา ใช่หนึ่งคือวิชาธาตุสายฟ้าพันปักษาและอีกวิชาหนึ่งคือกระสุนวงจักรของผม วิชานี้ไม่จำเป็นต้องประสานอินใดๆ วิชาระดับ เอ ทั้งสองถือได้ว่าเป็นสมบัติล้ำค่าสำหรับหมู่บ้านไม่ว่าจะหมู่บ้านใดก็ตาม รุ่นที่สามมองทั้งสองคนด้วยความรู้สึกยินดี เขาไม่แปลกใจเลยที่มินาโตะสามารถพัฒนาวิชาระดับ เอ ขึ้นมาได้ แต่เขาไม่เคยคาดคิดเลยว่าเรียวอายุเพียงแค่เจ็ดขวบจะสามารถพัฒนาวิชาระดับ เอ ขึ้นมาได้ พวกเขาทั้งสองคืออนาคตของหมู่บ้านโคโนฮะ รุ่นที่สามให้พวกเขาเลือกรางวัลสำหรับความสำเร็จในการพัฒนาวิชา หมู่บ้านโคโนฮะจะให้รางวัลแก่ผู้พัฒนาวิชา และจะให้รางวัลแก่ผู้ที่มอบมันให้กับหมู่บ้าน มินาโตะไม่ลังเล เขาขอม้วนคัมภีร์วิชาเทพสายฟ้าเหินของโทบิรามะ อย่างไรก็ตามเรียวกับขอคำสัญญาจากรุ่นที่สามว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ห้ามสมาชิกตระกูลยามานากะเข้าร่วมกับหน่วยรากเด็ดขาด รุ่นที่สามยอมรับคำขอของมินาโตะอย่างมีความสุข แต่เขาใช้เวลาคิดเกี่ยวกับคำขอของเรียวสักพักหนึ่ง จากนั้นรุ่นที่สามก็ติดต่อไปหาดันโซในขณะที่ทั้งสองยังอยู่ในสำนักงานด้วย เมื่อดันโซเข้ามาในสำนักงานแล้ว รุ่นที่สามก็พูดขึ้นมาว่า ดันโซ มินาโตะและเรียวได้มอบวิชาระดับ เอ สอง วิชาที่คิดค้นขึ้นมาให้กับหมู่บ้าน ฉันสัญญาว่าสมาชิกตระกูลยามานากะไม่จำเป็นต้องเข้าร่วมกับหน่วยรากอีกต่อไป และหน่วยรากจะไม่ได้รับอนุญาตให้รับคนจากตระกูลยามานากะอีก อะไรนะฮิรุเซนจะเป็นไปได้ยังไงความแข็งแกร่งทางจิตวิญญาณของตระกูลยามานากะแข็งแกร่งมาก การเข้าหน่วยรากจะทำให้ทักษะของพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นไปอีก และ รุ่นที่สามไม่ยอมให้ดันโซพูดจนจบก็พูดตัดบทว่า นายไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้ว นายจะไม่ได้รับอนุญาตให้เลือกคนจากตระกูลยามานากะเข้าหน่วยรากอีกต่อไป อืม ดันโซพ่นลมหายใจอย่างเย็นชา พร้อมกับจ้องมองเรียวด้วยความโกรธ และจากไปด้วยใบหน้ามืดมน